สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ สิ่งดีๆที่ไม่คาดฝันนะคะ มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ จะเลือกจากหน้าไพ่ที่ชอบหรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งหรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าสิ่งดีๆที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ทาโรต์ก่อน แล้วก็ตามด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ หมายเลข9 Eagle ค่ะ Oops กำลังแอบนึกเลย World 36 นะคะ ขออีกหนึ่งใบ ตื่นเต้น 24 Patience ค่ะ เลข 9 หมายเลข 9 36 แล้วก็ 24 อาจจะมีความหมายสำหรับคุณนะคะ มาเปิดไพ่ทาโรต์เพิ่มอีกนิดนึงค่ะ Oops หมายเลข2 ไม่ใช่สิ โอ้ว้าว Two of Coins ค่ะ Six of Wands ค่ะ Knight of Wands ค่ะ แล้วก็ตามด้วย Eight of Swords ใบปิดท้ายเป็น The Tower โอเค อันนี้น่าจะเป็น Nine of Cups โอเค เราทำไมก็ไม่รู้เรามีความรู้สึกเหมือน ตอนแรกนึกอยู่ว่าเอ๊ะจะเป็นในเรื่องอะไร แต่ค่อนข้างจะเกี่ยวข้อง น่าจะเกี่ยวข้องกับ การงานนะคะ เรามีความรู้สึกว่าใครบางคนถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ ต่างที่ต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ จะเป็น สอบ การสอบ การไปทำงาน หรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างที่ต่างแดนเนี่ย ช่วงนี้ดูเหมือนจะเป็นช่วงที่รอคอยหรือหลายคนอาจจะรอวีซ่าอยู่อะค่ะ แนวโน้มที่จะ ได้ หรือได้รับการตอบรับอะค่ะ จะเป็นสมัครงานสมัครเรียนหรือว่าขอวีซ่าหรืออะไรก็ดีเนี่ย โอกาสแนวโน้มเนี่ยมาดีมากๆเลย แต่จะต้องใช้เวลาเท่านั้นเอง เงื่อนไขคือ จะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเดินทางเนี่ยชัดมากๆเลยนะ ไพ่บอกถึงการเปลี่ยนแปลงแทบจะเกือบทุกใบเลย ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยมัน บอกได้ถึงการขยับสถานะในชีวิตก็ได้นะคะ จากตำแหน่งเดิมที่คุณ อยู่อะค่ะ มันจะมีการ เลื่อนขั้นขึ้นไป บางคนอาจจะได้รับการ โปรโมทงาน หรือบางคนอาจจะ ได้รับข้อเสนออะไรใหม่ๆไปทำ ในตำแหน่ง ที่ดีขึ้น หรือไปเรียนรู้ skill อะไรที่ตัวเองยังไม่มีอะค่ะ มันเป็นการเพิ่มพูนทักษะก็ได้นะ หรือแบบได้รับโปรเจกต์ใหม่ที่แบบไม่เคยทำมาก่อน แล้วพอคุณทำก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วย ในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยค่อนข้างชัดเลย ค่อนข้างชัดแล้วก็มาแรงมากๆทีเดียว ทีเนี้ยแต่ใดๆก็ตามมันจะยังอยู่ในเงื่อนไขของกาลเวลาค่ะ คือแบบมันไม่ได้จะเข้ามาแล้วแบบ ดังเป็นพลุแตกซะทีเดียว เรื่องที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มีเงื่อนไขเดียวคือ เรื่องเวลา ถ้าทำใจให้ สบายๆ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเอง ไม่ว่าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่อะไรอะค่ะ ในท้ายที่สุดอะคุณจะได้รับคำตอบที่คุณต้องการ หรือ รางวัลสิ่งของใดๆก็ตามที่คุณหวังไว้ปรารถนาไว้เนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยสูงมากเลย มากกว่าที่คุณคิดอีก มากกว่าที่คุณกังวลใจ บางคนอาจจะกังวลใจนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ได้นะว่า จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศดีไหม อันนี้สอบติดแล้วจะไปดีหรือไม่ไปดี จะไปประเทศไหนดี ไปแล้วจะดีไหม พี่ไพ่บอกว่า โอกาสที่ไปแล้วเนี่ย ในจุดมุ่งหมายใดก็ตามที่คุณต้องการเนี่ย อัตราความสำเร็จเนี่ย เราให้ได้สูงถึงแบบ 80 บวกๆเลยอะ คือ เราเชื่อว่าฐานที่คุณมีตั้งต้นน่ะดีอยู่แล้ว แต่ที่เหลือเนี่ย เหมือนจะต้องไป ฟันฝ่าไป challenge กับตัวเองเองว่าจะ รับมือกับ ความเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ไปได้ยังไง แต่ถ้าใจคุณยังรักษา state แบบว่า เฮ้ย ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ เราทำได้แหละ เรารู้ข้อดีของตัวเองว่าเราเก่งยังไง เราเอาตัวรอดได้ยังไง ขอให้เชื่อไว้ก่อนว่า ทำได้และจะทำให้ดีที่สุดเนี่ย มันก็สำเร็จไปเกินครึ่งแล้วนะคะ คือที่เหลือเนี่ย มันก็มีปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ความตั้งใจดีที่เรามีตั้งแต่ต้นน่ะ มันจะทำให้สิ่งที่เราตัดสินใจอ่ะ มันก็เป็น positive แล้วอะ มันก็เป็นธงชัยที่แบบ มาให้เราเห็นสักครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ จริงๆมันมากกว่าครึ่งด้วยซ้ำ หลายคนเนี่ย ถ้า กำลังจับงานใหม่ จับธุรกิจใหม่อะค่ะ แนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จและปังเนี่ย ก็มีเช่นเดียวกันอย่างที่บอกไปเนาะ แต่ก็ยังอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันว่ามันจะไม่ได้แบบว่า เกิดขึ้นปุบปับฉับพลัน ความสำเร็จจะมาได้ในวันที่คุณปล่อยวางด้วยซ้ำ วันที่คุณแบบไม่เอาใจไปจดจ่อ ไม่ ไปแบบคอยจ้องหน้าแล้วแบบมองมันว่าสำเร็จไหม จะได้ไหม จะยังไง คือ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะ ไม่กังวลใจอะไรใดๆเลย แต่ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะคะว่า เหมือนคนที่ดูว่าถ้าทำอะไรแล้วสำเร็จแน่ๆ ทุกคนจะมีกำลังใจถูกไหม แต่เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า สิ่งเนี้ยมันทำให้เรากังวลใจ ฟังดูเหมือนย้อนแย้งเหมือนกันเนาะ ก็เพราะไม่รู้ไงมันก็ถูกต้องแล้ว ไม่ใช่หรอที่เราจะกังวลใจ ก็ถูกค่ะ แต่ถ้า กังวลใจแล้วมันช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นน่ะ ก็ ทุกคนก็คงทำไปนานแล้วเนาะ แต่ทีเนี้ย ไม่ใช่ทุกคนก็ทำไปนานแล้วสิ คือจะบอกว่าอะไรอ่ะ ถ้ามันเป็นผลดีอ่ะ ทุกคนก็คงจะเอาเทคนิคนี้มาบอกแล้วเนอะว่ากังวลไปให้มากๆ ใช่ไหม คิดให้เยอะๆ ปวดหัวให้มากๆ แต่ เอาเข้าจริงๆอ่ะ มันเป็น เกม อารมณ์ ที่ ทุกคนล้วนมีนะคะ ความกลัวเนี่ยทุกคนล้วนมีอยู่ในใจอยู่แล้ว กลัวมากกลัวน้อยอีกเรื่องนึง แต่ไม่มีใครอ่ะไม่มียกเว้นคนที่แบบเขาฝึกใจได้แบบเก่งๆจริงๆ แล้วแบบเห็นการตื่นรู้เห็นการเกิดขึ้นแล้วดับไปจนแบบเชี่ยวชาญนะคะ เขาก็จะวางใจได้ ส่วนใครที่แบบเป็นมือใหม่เนาะ ยังอยู่ในโลกของ การรักโลภโกรธหลงเนี่ยธรรมดามีความรู้สึกหวาดหวั่นมีความรู้สึกกังวลใจโดยเฉพาะ เวลาตั้งใจทำอะไรสักอย่างและก็โดยเฉพาะวันที่แบบ มันเริ่มนานแล้วนะมันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ยิ่งรอคอยอ่ะ ความสำเร็จก็ช่างดูเลือนลางซะเหลือเกินทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณพลิกวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า เอาล่ะ คือยังไงอะทำไปทั้งที่มันกลัวนั่นแหละแต่เปลี่ยนโฟกัสจาก ความกลัวความกังวลใจหรือความรู้สึกแย่ๆที่มันเป็นเนกาทีฟที่มันทำให้เราไม่สบายใจย้ายข้างมาค่ะย้ายมาอยู่อีกข้างหนึ่งว่า มีอะไรที่เราควบคุมได้บ้างเช่น เราหาข้อมูลครบแล้วไหม เรามีแผน2ในชีวิตหรือเปล่าถ้าเกิดตรงนี้เราทำอะไรได้บ้าง ยิ่งลงมือทำอะค่ะคุณจะเห็นแสงสว่างมากกว่าที่คุณไปนั่งโฟกัสว่าจะผิดพลาดแบบไหนจะล้มยังไงใครจะว่าบ้าง คือไปอยู่กับความฟุ้งซ่านอะสิ่งที่จะได้มากขึ้นก็คือฟุ้งซ่านมากขึ้น ไม่ได้ช่วยให้ความฟุ้งซ่านน้อยลง ยิ่งคิด ก็จะยิ่งเหนื่อยด้วยซ้ำไปเอาเข้าจริงๆ เอาแค่ว่า รู้ว่า มันมีความกังวลใจอยู่แต่ว่า ค่อยๆถอน ค่อยๆถอนถ้าเคยชินตลอดว่าแบบกังวลใจอยู่ตลอดหรือไม่สบายใจอยู่ตลอดแค่ถอนความรู้สึกตรงนั้น แล้ว ย้ายใจมาใหม่ มาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นของเราพื้นที่ที่เราอยู่แล้วเราไม่จมถ้าอยู่ตรงไหนเรายิ่งรู้สึกว่ามันหดหู่มันเศร้าไปเรื่อยๆถอนตัวออกมาค่ะค่อยๆถอยออกมาก็ได้ทีละนิดทีละนิดมันทำได้แบบ ไม่ 100% ทีเดียวหรอกก็ค่อยๆดึงตัวเองมาทีละนิดทีละหน่อย บางทีคนน่ะจมลงไปแล้วไม่รู้ว่าจมด้วยซ้ำไปเนาะไปรู้อีกทีคือแบบ หมดแรงแล้วอะ <laughs> ฉะนั้นอย่ารอให้มันลากไปจนถึงวันที่เราหมดแรง วันที่เราพอแต่ว่าแบบมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นน่ะสลับข้างเลยค่ะย้ายข้างไปทำอะไรอย่างอื่น ถ้ายัง ย้ายข้างมาฝั่งที่เป็น positive ไม่ได้หรือว่าเป็น ความคิดในด้านดีไม่ได้ ไปทำอย่างอื่นเลยคือเปลี่ยนโฟกัสไปเรื่องอื่นไปเลยหาอะไรอย่างอื่นทำให้ใจเราไปจดจ่อในเรื่องอื่นแทนมันจะได้ ไม่ลากเราไปในจุดที่เราไม่ต้องการนะคะ หรือ แค่ แทนที่จะ หมกมุ่นกับความผิดหวังที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นและส่วนใหญ่แทบไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย ก็เปลี่ยนมาหาวิธีหรือเอาใจมาวางอีกที่หนึ่งว่า เช่นสมมุติเราสมัครเรียนใช่ไหมคะ อ่ะสมัคร1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่หาที่สมัครไปเลยเยอะๆนะคะจะได้ไม่ต้องมากังวลใจว่าถ้าสมัครที่เดียวมันเฟล แล้ว เราจะไปยังไงต่อเราก็จะมีทางเลือกให้กับชีวิตตัวเองมากขึ้น ถ้าธุรกิจตัวนี้จับไว้แล้วไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่าให้มองหาธุรกิจตัวอื่นที่มันคล้ายๆกันมันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรมากเพิ่มขึ้น ถ้ายังไม่มีเงินก็อาจจะลงทุนใส่ความรู้ให้กับตัวเองก็ได้คือไปหาข้อมูลแทนที่จะไปฟุ้งซ่านเท่านั้นเองคีย์มีประมาณนี้นะคะแล้วก็ ให้โฟกัสว่าเอาล่ะ เราตั้งใจทำดีเราทำมันด้วยความตั้งใจที่ดีอะค่ะ ผลน่ะมันก็น่าจะดี เนาะมันจะดีมากดีน้อยไม่เป็นไรช่างมันแล้วก็ปล่อยวางเรื่องเวลาไปเลยจะสำเร็จเมื่อไหร่ก็ช่างเรื่องของมัน ไม่ต้องไปกังวลใจว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่ ถ้ายิ่งทำแล้วมีความสุขอะ แค่ได้ความสุขก็เป็นรางวัลของชีวิตแล้วเอาตัวตั้งตัวนี้ไว้ก่อน ทำให้มีความสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้เราจะได้ไม่ไปหวังผลปลายทางว่าต้องได้รับรางวัลสิต้องได้รับการตอบรับสิเราต้องได้เงินทองนู่นนี่นั่น คือให้มีความสุขระหว่างระยะทางไปเลยโดยที่ไม่ต้อง โฟกัสว่าปลายทางเนี่ยเราจะได้รับรางวัลไหมให้มีความสุขไปในทุกๆการเดินทางที่เราเดินอยู่นี่แหละไม่ว่าเราจะเดินอยู่ในขั้นไหนให้เรามีความสุขให้ได้ทุกวันหาความสุขใน ช่วงการเดินทางที่เราเดินทางอยู่ให้ได้ให้เจอนะคะ เพื่อที่แบบเรารับรางวัลตอนนี้เลยสุขใจตอนนี้เลยงานจะเป็นยังไงช่างมัน จะดีหรือไม่ดีก็ช่างแต่ณวันที่เราทำอยู่ตอนนี้เรามีความสุขโอเคตรงนี้ใช้ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะว่าสิ่งดีๆที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะถ้าจะสรุปคำเดียวก็คือความสำเร็จที่คุณต้องการอ่ะคุณได้มาแน่นอน ลดความกังวลนิดนึงนะคะแล้วก็ ในเรื่องของระยะเวลาทิ้งมันไปได้เลยอย่าไปแบบคาดคั้นกับมันว่าเมื่อไหร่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 จะสำเร็จ วันเอาจริงๆอ่ะวันที่มันจะสำเร็จคือวันที่คุณเลิกคาดหวังนั่นแหละมันจะเกิดสายฟ้าแลบแบบนั้นเลยใจที่มัน หลุดออกจากพันธนาการของ การควบคุมอะค่ะจักรวาลจะให้รางวัลเราตอนนั้นเลยนะคะลองไปพิสูจน์ได้นะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลข2นะคะหรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าสิ่งดีๆที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ สีสวยจังเลย The Moon 21 ค่ะ Oops <gasps> My goodness Unicorn แล้วก็ Lux ค่ะ ว้าว ว้าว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  หมายเลข 21 33 แล้วก็ 19 อาจจะมีความหมายสำหรับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาขยาย ขอไพ่ทาโรต์เสริมอธิบายเพิ่มเติมหน่อย Five of Wands นะคะ ตามด้วย Ace of Cups ค่ะ Page of Wands อ๋อ โอเค interesting อ๋อ Ten of Wands แล้วก็ The World โอเค เรามีความรู้สึกว่าสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น เรามีความรู้สึกว่าเหมือน อันนี้มันเป็นเหมือน part ตอนนี้ แล้วอันนี้มันเหมือนเป็น part ในอนาคต ถ้า ลองเช็ค energy ตัวเองก็ได้นะคะ ว่าตรงไหม ถ้าไม่ตรง คลิปในวันนี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณเนาะ ก็รอเปิดคลิปอื่นก็ได้นะคะ หรือว่ารอคลิปใหม่ที่ตรงใจนะ เรามีความรู้สึกว่า มันมีความเหนื่อย มันมีความต่อสู้อยู่ในเนี้ยแบบ พอสมควรเลย แต่ว่า เราใจชื้นนะ เพราะว่า มันเป็นการต่อสู้ของคนที่ไม่ใช่คนขี้บ่น ไม่ใช่คนขี้แพ้ เราขอโทษนะคะ เราไม่มีเจตนาที่จะ เลเบอร์หรือบูลลี่ใครนะ เพราะว่าชีวิตแต่ละคนมันปัญหามัน detail มันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ใดๆก็ตามอะ จากพลังงานที่พี่ไพ่บอกเราตอนเนี้ย เรามีความรู้สึกว่า คนคนนี้ มีความกล้าหาญของหัวใจอะ ชีวิตเขาเจอปัญหาเยอะนะ มีเรื่องที่แบบ เป็นภาระที่กดดันนะมากมาย มาโดยตลอด บางคนก็เหมือนจะต่อสู้เพียงลำพังด้วยซ้ำ แล้วก็เป็นคนที่แบบ ยอมรับที่จะเป็นผู้แบกนั้นด้วยนะคะ คือแบบ ยินดีอะค่ะ ยินดีที่จะช่วยเหลือผู้อื่น แม้กระทั่งบางทีแบบ ตัวเองแทบจะแย่เลยอะ แต่ก็ทำ ยัง เขาเรียกอะไรอะ ใจดีใช่ไหม เป็นคนที่แบบใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนอื่นเผื่อแผ่คุณหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ได้สนใจ แต่ก็ยังทำต่อไป ทำด้วยความตั้งจิตตั้งใจดีอ่ะ อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยนะ หัวใจคุณยิ่งใหญ่อ่ะ เป็นคนที่แบบ ตัวเล็กใจใหญ่อะไม่ได้แปลว่าคุณแบบคนรูปร่างตัวเล็กนะเพียงแต่แบบขนาดของหัวใจคุณนี่มันช่างแบบ เป็นหัวใจที่กราบได้อะกราบได้ ไม่ได้พูดให้เวอร์วังเนาะแต่มันในความรู้สึกแล้วคือแบบคนที่สามารถทำเพื่อผู้อื่นอะ แม้กระทั่งว่าตัวเองโดนทำร้ายโดนทำลายชีวิตย่อยยับยังไงอะ ก็ไม่ได้ท้ออะก็ยังอยากลุกขึ้นสู้ใหม่อยู่ดีแล้วก็ไม่ได้โทษใคร แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ด้วยตัวเองยินดีที่จะแบก มัน จะพูดยินดีก็ไม่ใช่ก็ไม่ได้อยากแบกหรอกแต่แบบเหมือนมองซ้ายมองขวาก็ไม่มีใครทำอ่ะไม่มีใครทำก็ต้องลุกขึ้นมาทำ ไหนๆทำก็ทำไปเถอะ ไม่ได้แบบ อยากมานั่งมองหา เหตุผล ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหาเราจะได้อะไรหาเราก็เสียใจไปเปล่าๆหรือว่า หาไปก็เท่านั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ อบอุ้มความรู้สึกของคนอื่นซะมากมายอบอุ้มทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในชีวิตเพียงลำพัง คนเดียว แต่อย่างว่าล่ะค่ะ คนที่ถูกฝึกฝนแบบเนี้ย ก็คุณก็คงจะงงนะเอ๊ะยังไงฝึกฝน มันคือแบบทดสอบของชีวิตคนที่ทำแบบฝึกหัดของชีวิตมากๆมันเหมือนเราออกกำลังกายค่ะหัวใจก็จะแข็งแกร่ง กล้าหาญมากขึ้นมากขึ้นหัวใจก็จะใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น หัวใจที่จะใหญ่เนี้ย มันเป็นคีย์สำคัญอย่างหนึ่งเวลาที่จักรวาลเขาจะให้รางวัลนะคะ ยิ่งหัวใจที่ใหญ่มากเนี่ยรางวัลที่ได้รับก็จะใหญ่มาก เช่นเดียวกันดีไม่ดีมากกว่านั้นคือมันจะทวีคูณใจใหญ่เท่าไหร่อ่ะ เวลาเขาส่งรางวัลเขาอัดรางวัลมาให้อ่ะมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่าบางทีอ่ะ ของขวัญไม่ได้มาอยู่ในรูปของ ความสุขที่คนอื่นเขามองเห็นอ่ะบางทีมันมาในรูปของปัญหา คือ ฟังดูก็เหมือนจะย้อนแย้งหรือประหลาดเนาะ ว่า เหมือนเขามาจัดการให้ใจคุณใหญ่ขึ้นก่อนเพื่อที่จะ ได้รับรางวัลที่มันใหญ่ขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่อะค่ะเหมือนจักรวาลเขามาเตรียมพร้อมให้คุณก่อนแต่เขามาในรูปแบบของ challenge น่ะ มาในรูปแบบของ เหมือนแบบทดสอบเหมือนกันนะเหมือนวัดใจเหมือนกันว่าเอ๊ะจะให้รางวัลดีๆเนี่ยคนคนนี้สมควรที่จะได้รับไหมขอดูหน่อยว่าใจใหญ่แค่ไหน ใจดีหรือเปล่าใจดีจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงแป๊บเดียวดีได้แค่แป๊บเดียวนะคะก็จะเป็นการพิสูจน์ก่อนที่จะได้รับรางวัลความดีงามของชีวิต ค่ะ พอคุณผ่านเฟสนี้ไปเนาะ ผ่านเฟสนี้ไปแล้วคือ ไม่ใช่ผ่านเฟสนี้ไปสิ แค่จะบอกว่า ปัญหาที่คุณเจอนะตอนนี้คือมันผ่านช่วงพีคที่สุดไปแล้ว คือบททดสอบที่คุณทำอะค่ะ ผ่านเรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอว่าปัญหามันจะจบเลยนะ คือเหมือนข้างบนอะเขามองแล้วว่าคนนี้ใช้ได้ เขาเทสทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเป็นคนดีอยู่ ก็ยังทำดีอยู่ ก็ยังไม่งอแง ก็ยังไม่ขี้บ่น คนนี้ใช้ได้ ทีเนี้ยเขาจะค่อยๆให้ รางวัลทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างไป คุณจะได้รับรางวัลมากมายในชีวิตเลยนะคะ คือแบบได้แบบปัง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  คือไพ่ ออราเคิลทุกใบเนี่ยเป็นไพ่รางวัลเกือบทั้งหมดเลย แล้วก็ไพ่ใบปิดท้ายเนี่ยก็เป็นโคตรรางวัลเหมือนกัน <laughs> คือสมหวังทุกเรื่องนะ ดีด้วย คือแบบชีวิตดีและเจริญทุกเรื่องเลยอะเราไม่แปลกใจนะ เพราะว่า โดนเทสขนาดเนี้ยยังไม่ถอยเลย แสดงว่าเบื้องลึกเป็นคนดีมากๆอะเป็นคนดีก็สมควรได้รับของดีอย่างไม่น่าสงสัย อย่างแรกเลยอะเรามีความรู้สึกว่า <laughs> ฟังดู อันนี้เราได้ยินเสียงก่อนฟังดูแล้วเรา คือแบบ เอ็นดูเนาะขำด้วยความเอ็นดูจะบอกว่าเหมือนคุณเจอปัญหาจนคุณชิลแล้วอะมา จะส่งอะไรมาอีกอะส่งไหมไม่กลัวแล้วแบบเจอจนแกร่งนะคะ เจอจนแบบชิลได้ไปได้นะคะ ไม่ได้แบบว่า รู้สึก ภาวะพะวงกังวลใจอะไรใดๆแหละคือแบบ อะไรอะ เหมือนฝึกมีบารมีละหรือว่ามีวิทยายุทธมีอาวุธครบมือละไม่กลัวทุกสิ่งใดบนโลกใบนี้แล้วนะคะ เพราะว่ามีใจที่แข็งแกร่งไงใช่ไหม ใจที่เราบอกไปใจที่มันใหญ่มากๆ ใจที่กล้าหาญใจที่อดทน คือแบบ คุณสมบัติทางใจแน่น <laughs> ถูกฝึกมาอย่างดี ถูกฝึกมาอย่างยาวนานนะคะ หัวใจรับประกันคุณภาพ ดีแน่นอน แข็งแกร่งพร้อมชน ชนด้วยความอ่อนโยนนะ จะบอกว่านี้เป็นข้อดีมากๆ คุณไม่ได้เป็นคนชนคนอื่นแล้วหักนะ ชนด้วยความปรารถนาดีนี่แหละ คือสิ่งที่คุณเอาชนะใจได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะ คือ จะเป็นในหน้าที่ของการงานก็ดี การรับลูกค้าก็ดี การ อะไรอีกอะ เพื่อนฝูงบริวารครอบครัว คนใกล้ตัว แฟนความรัก ใจที่ดีดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาค่ะ คุณจะมีอำนาจพิเศษมากกว่านั้นด้วยนะ คุณจะสามารถแปรเปลี่ยนอะไรบางอย่าง พลิกขั้วพลิกข้างได้นะ เช่นว่า สมมุตินะ ไปเจอใครสักคนเนี่ย คือธาตุแท้ในตัวเขาว่าดีอยู่แล้ว แต่อาจจะแบบ ยังไงดี มันยังขรุขระอยู่นิดๆหน่อยๆอะ ความดีของหัวใจคุณอะเวลาคุณดีมากๆอะมันจะแผ่ไปที่คนอื่น เขา จะเกเรกับคุณน้อยลง เขาจะดื้อกับคุณน้อยลง เขาจะ ต่อต้านคุณน้อยลง มันเป็นอำนาจของความเมตตาปรารถนาดีที่มันยิ่งใหญ่มากๆแล้วมันแผ่ไปที่คนอื่น อยู่กับใครเขาก็จะรักเขาก็จะเมตตา อยู่ตรงไหน พื้นที่นั้นก็จะมีแสงสว่าง มีความเจริญ มีความเป็นสุข ตัวคุณเองเป็นสุข คุณก็จะสามารถแผ่กระจายความ สุขในใจที่คุณมีให้กับคนอื่นด้วยนะคะ คุณจะสามารถเป็นจุดประกายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน แล้วตัวคุณนี่แหละ หัวใจคุณนี่แหละ ก็จะดึงดูดความโชคดีที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในทุกรูปแบบเลย คุณจะสามารถพลิก ก้อนหินให้เป็นเพชรได้ คุณจะจับมันมาเจียระไนทำให้มันเป็นเพชร ทำให้มันสว่างได้ คุณจะสามารถ หยิบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณอะเสกสรรให้เป็นสิ่งที่คุณ ต้องการและคุณตั้งใจอยากให้มันเป็นได้ คือพูดง่ายๆนะว่าอยากได้อะไรในชีวิตอะได้ทั้งนั้นเลย ได้เหมือนเสกได้เลยนะ แต่ว่ามันเกิดมาจากการที่คุณฝึกฝนมาก่อน ไม่ใช่แบบเดินเฉยๆแล้วได้นะ คุณถูก บททดสอบอะ สอนคุณมาแล้วว่า คุณจะต้อง จัดการกับชีวิตคุณยังไง บทเรียนในชีวิตสอนแล้วว่าคุณจะ เจียระไนเพชรแต่ละเม็ดยังไง พอคุณรู้วิธีเนี้ยมันเหมือนกับมีเหมืองแร่ในตัวเองอะ ใช่ไหม จะเสกเพชร จะเสกพลอยเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เราต้องการ จะขุดเพชรขุดทอย จะเป็นเพชรที่เนียม จะเป็นโกล จะเป็นเงิน จะเป็นทอง อยากได้อะไรได้หมดละทีเนี้ย พอทำของที่ยากมาก่อน ได้แล้ว คราวนี้ของที่ง่ายเนี่ย สบาย แล้วจะบอกว่าคุณก็จะรักษามันเอาไว้ได้ด้วยนะคะ หลายคน คือบอกเลยว่าเรื่องการงานการเงินเนี่ยดีแน่นอนในชีวิต ดีแน่นอน จะมีคู่อุปถัมภ์ด้วยซ้ำนะคะ ในเรื่องของความรักก็ดีมากๆด้วย การงานการเงินเนี่ยจะ บางคนจะสามารถยิ่งใหญ่ก้าวไกลไปมากกว่าในพื้นที่ของตัวเองนะคะ อาจจะแบบ ขยายสาขาได้มากขึ้น มันระดับสเกลมันใหญ่อะ มันใหญ่หลายคนสามารถไปไกลได้ถึงระดับโลกนะคะ สามารถทำคอนแทคได้ถึงระดับโลกเลย หรือเป็นที่ยอมรับสำหรับคนหมู่มากแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตบท้ายในเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้พบกับความรักที่ดี เพราะตัวคุณเป็นสารตั้งต้นแห่งความดีงาม ความเมตตา เป็นหัวใจที่รักและปรารถนาใครคนหนึ่งอย่างแท้จริง คุณไม่ได้รักใครคนหนึ่งเพื่อที่จะให้เขามาตอบสนองนีดของตัวเอง คุณรักใครคนหนึ่งเพื่อที่จะดูแลสนับสนุน พร้อมที่จะให้อภัยพร้อมที่จะดูแล คือมันเป็นแพ็กเกจที่ครบจริงๆ ฉะนั้นดีขนาดนี้ก็จะต้องได้สิ่งที่ดีในระดับเดียวกัน บางคนก็จะได้ในระดับที่เหนือกว่า จะเป็นคู่บุญที่เข้ามาสนับสนุนค้ำจุน แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น จากที่คุณดีอยู่แล้วนะคะ มันจะดีขึ้นไปอีกนะคะ ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะว่าสิ่งดีๆที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น กับคุณยังไงสำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ